สวัสดีครับ วันนี้เราพาดาวมากิน KFC กัน นี่ไง ดาวไปไหนกันอ่าไหนสิจ๊ะอ่าไหนสิ ในว้าว นี่ไง โอ้โห ได้เป๊ปซี่มานะครับ โอ้โห นี่ อันนี้สั่งสองเซตด้วยกันนะครับผม นี่ไง สิ่งที่หนึ่งคือเจ็ดสิบเก้าบาทกับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับผม สองร้อยยี่สิบแปดบาท โอ้โห ได้ ไก่แซ่บสองชิ้น ไก่อกไก่สองแล้วก็น่องไก่หนึ่ง เฟรนช์ฟราย ไหนขาไก่ ฮะ อ๋อ นี่ทาส อันนี้อะไรนะ ทาสไข่ทาสไข่หนึ่งเนาะ แล้วก็นี่ไง แค่เนี้ย สองร้อยยี่สิบแปด สามสิบบาทแล้ว นี่ไง โอเคมา เดี๋ยวเรามากินกันกับดาวดีกว่านะครับ ดาว ให้ดาวกินหน่อยสิ ดาวกินเฟรนช์ฟรายเหรอ อ่ะ มา เดี๋ยวเราให้ดาวกิน อ่ะดาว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 อ่ะดาวมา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  อ้ำ อ้ำ อ้ำว้าว ดาวกินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลย